รีวิวที่ดีต้องมีราคาใช่ไหมครับ ตัวนี้ บอกไปแล้วอย่าตกใจนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
Welcome, this is your life now. A wasteland where we all take a bow. Where some glow due to radiation. Two heads where there usually is one. Unsung. With you.
คลิปนี้เราจะมารีวิว FELET Nano Fastex LT นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท FELET นะครับที่ส่งอุปกรณ์มาให้ได้ทดลองใช้งาน จนเกิดเป็นคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ หรือว่าเป็นมือประจำที่เล่นมานานแล้วเนี่ย มาได้ตีไม้นี้ก็น่าจะสนุกไปกับการใช้งาน แล้วก็น่าจะชอบเลยแหละ เพราะว่าความเรียบง่ายของมันนี่แหละครับ คือจุดเด่นของเจ้า Nano Fastex LT ตัวนี้เลย ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่า Nano Fastex LT เนี่ยเป็นไม้ที่ขายดีที่สุดของทาง FELET และรุ่นนี้มีจำหน่ายเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นด้วยนะครับทำสถิติยอดขายแบบว่าเป็นพันไม้ภายในระยะเวลาสั้นๆ ประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ แต่ก่อนที่ไปฟังรีวิวกันเรามาดูสเปคไม้คร่าวๆก่อนนะฮะไม้ตัวนี้เป็นไม้น้ำหนัก สี่ ยู นะครับ grip ขนาด จี หก นะครับ แล้วก็ขึ้นเอ็นได้ สามสิบหก ปอนด์นะฮะ แล้วก็สไตล์ของไม้เนี่ยหัวเป็น compact นะครับ มีเทคโนโลยีที่เด่นๆนะฮะ ก็คือ Fastech Frame นะครับ ช่วยในเรื่องของการตัดอากาศทำให้ไม้สวิงได้ไวนะครับ แล้วก็ตัวก้านนะครับเป็นก้านขนาด หกจุดแปด นะครับ ก็เป็นก้านขนาดเล็ก ช่วยส่งเสริมกันนะฮะ ตัวก้านช่วยส่งตัวหัวไม้ก็ช่วยทำให้เวลาตีเนี่ยมันมีความนิ่ง จุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆสำหรับไม้ตัวนี้นะฮะ นั่นก็คือลวดลายสีสันนะฮะทำได้ดูดีและทันสมัยมากนะฮะ สีดีมากค่อนข้างที่จะเกินราคาไปเยอะนะครับ เขาขายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้คือ จริงๆแบบอยากจะเก็บไว้บอกตอนท้าย แต่ว่ามันออกมานานแล้วแหละไม้ตัวนี้มันออกมาสองปีกว่าแล้ว แล้วก็เราเพิ่งมีโอกาสได้ใช้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้นะครับ เอาอะไรมาไม่คุ้มนะฮะ พอรู้ราคาแล้ว อยากจะบอกว่าคุณซื้อเถอะ เอามาเป็นไม้สำรองในกระเป๋า ก็ได้ เอาไว้ตีกับคนที่ไม่รู้จัก ไม่ต้องกลัวไม้บวก คือมันขนาดนั้นเลยนะครับ ไม้ตัวนี้มันคุ้มมากๆ เออ ราคาเนี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สไตล์ของไม้นะครับ Nano Fastex LT เนี่ยก็เป็นออกแนว all round ที่กึ่งบุกนิดๆนะฮะ ไม้ก้านกลาง หัวกลาง มันให้ความรู้สึกที่สบายๆนะครับ ไม่ได้หนักจนเกินไป ไม่ได้เบาโหวงจนรู้สึกว่า ตีไม่ไปนะครับ ตัวเนี้ยตอนที่ผมใช้งานอ่ะ ผมขึ้น เอ็น เป็นตัวนี้นะครับ Ultrasonic หกสิบสาม นะครับ ก็เป็น เอ็น ที่เน้นเรื่องของเสียง เอาไปใช้งานจนเอ็นขาดแล้วก็คิดว่าตัวเองก็น่าจะได้อะไรมาบ้าง เอามาเล่าให้เพื่อนๆที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ เป็นตัวช่วยนะในการตัดสินใจว่าจะซื้อดีไหม แต่จริงๆซื้อเถอะ ราคานี้พูดเล่นนะครับ ซื้อไม่ซื้อเดี๋ยวค่อยตัดสินใจตอนจบคลิปนะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่เป็นสไตล์ all round นะครับกึ่งบุกนิดๆความรู้สึกตอนแรกที่เอาไปตีก็สบายๆนะรู้สึกเลยว่ามันไม่ได้เป็นไม้ที่มันจะต้องใช้เทคนิคพิเศษหรือว่าใช้ความสามารถของผู้เล่นในการตีมากนักนะครับอาจจะมีบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนท้ายๆนะฮะแต่ว่าถ้าหวดเต็มแรงมันก็หวดแบบคนออกแรงไม่เป็นมันก็ไปได้ดีนะครับหวดแบบ ธรรมดาธรรมดามันก็ตีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไปได้นะฮะซึ่งถ้าสมมุติว่าคนที่ถือไม้ตัวเนี้ยแล้วเป็นคนที่มือเล่นประจำสักหน่อยรู้วิธีการตีสักหน่อยมีสไตล์การเล่นที่แบบว่า up level จากมือใหม่ขึ้นมาหน่อยผมว่าใช้ไม้นี้ก็น่าจะเออเข้าใจอย่างที่ผมอยากจะสื่อนะฮะว่าค่อนข้างที่จะตามมือเราพอสมควรเลยทั้งเกมดาดนะครับดาดปัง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 เนี่ยลูก speed ที่ออกไปก็ค่อนข้างจะไม่หน่วงตีปุ๊บก็ออกไปได้ทันทีเลยนะฮะไม่ได้แบบว่าดูดลูกไว้เหมือนตัวพวก Arc Saber เจ็ด Pro ไอตัวนั้น เออผมพอพอพูดถึง Arc เจ็ด Pro แล้วเนี่ยนึกถึงตัวนี้นะครับให้ความรู้สึกที่ใกล้เคียงกันเว้นแต่ว่าตัว Arc เจ็ด เนี่ยจะมี หัวไม้ที่แบบไม่ได้เป็นเฟรมที่เป็น compact แบบนี้นะครับเป็นเฟรมทั่วไปซึ่งตัวนั้นก็ก็ดีมากๆแล้วนะครับแต่ตัวเนี้ยอาจจะดีมากๆกว่าเพราะว่าด้วยราคาที่จะซื้อ Arc เจ็ด ตอนนี้มัน ห้าพัน กว่าบาทอันนี้มัน หนึ่งพันเก้าร้อย หลายเท่านะฮะถูกลงมาถ้าใครอยากจะได้ไม้แบบ สไตล์เออ Arc เจ็ด เนี่ย ก็เป็นไม้หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ พูดตามตรงนะครับ ระหว่างที่ตีไปแล้วก็คิดไป ไม้ตัวนี้มันก็อาจจะ ไม่ได้ perfect ไปซะทั้งหมดนะครับ จุดหนึ่งที่จะจับว่าถ้าจะให้ติมันนะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของลูกตบที่มันรู้สึกว่า มันเบาไปนิด แล้วมันให้ความรุนแรง ไม่สมกับแรงที่เราใส่ไป มันควรจะแรงได้กว่านี้ แต่ว่าลูกมันออกไปแบบ โชยๆช้าๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่าคู่ต่อสู้เขายกมาให้เราตบได้ซ้ำๆได้เพราะว่าเขาคิดว่า เขารับลูกตบของเราได้นะครับ ซึ่งไม้ตัวนี้อาจจะเป็นเป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งที่อ่ะนิดนึงอ่ะ ไม้พันเก้าเนาะเอาอะไรมาก แค่นี้ก็สุดๆแล้วนะครับ ตัว Nano Fastex แอล ที ไม่ได้เป็นไม้สายบุกอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นแล้วการตบถ้าเทียบกับไม้สายบุกที่เป็นตัวโหดๆหัวหนักๆก้านแข็งๆแล้วเนี่ย มันก็จะต้องเลือกนะถ้าใช้ไม้บุก ไปเลยแล้วตบไม้แรกลูกอาจจะแรงจริงแต่ว่า แขนเราจะรับได้ไหวหรือเปล่า หรือว่าถ้าไม้ตัวเนี้ยตบเบาหน่อยแต่ว่าเราสามารถตบได้เรื่อยๆ มันจะดีกว่าหรือเปล่าถ้าแบบเลือกไม้ตามแรงของเรานะฮะ ถ้าเป็นผมแล้วเนี่ยผมจะชอบแนวแบบไม้สาย control มากกว่าเดี๋ยวนี้นะไม่ค่อยตีไม้บุก ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยมันตีได้ทั้งวันโดยใช้ไม้เดียวมันก็คงจะดีกว่า ไม้ตัวนี้นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะ save แรงให้เราประมาณหนึ่งเลยนะฮะถือเล่นถือใช้ไม้เดียวได้ยาวๆทั้งวันจนจบวันเลย ก็สบายๆนะครับพวกลูกอื่นๆเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างที่จะใช้ได้นะฮะแบ็คแฮนด์อาจจะมีจังหวะที่จะต้องจับจังหวะนิดนึงเพราะไม่งั้นลูกมันก็ไม่ค่อยถึงหลังนะครับมันจะมีจังหวะพวกตี save ตี back อะไรเงี้ยลูกมันถึงหลังยาก ถ้าเป็นผมนะผมจะแก้โดยการสะบัดข้อมือเพิ่มขึ้นหน่อยให้ให้มันเพิ่ม speed ของลูกหน่อยแต่ว่าแบบ ถ้าไปตีเต็มแขนเนี่ยลูกมันจะตกแค่แบบกึ่งกึ่งกลางคอร์ตค่อนไปทางหลังเนี่ยมันไม่ได้พุ่งออกหลังเลยนะฮะส่วนไม้ตัวเนี้ยลูกอื่นๆเกมรับเกมวางก็ไม่มีปัญหานะครับเล่นได้สบายๆขึ้นอยู่กับทักษะฝีมือของผู้ใช้ด้วย โดยรวมแล้วมันก็เป็นไม้ที่มันให้ความรู้สึกที่ง่ายๆดีนะฮะไม่ซับซ้อนตีง่ายๆ เราใส่แรงเข้าไปเท่าไหร่ไม้ก็แสดงออกมาให้ให้เห็นแบบนั้นนะครับ ถ้าถามว่าในตลาดก็เหมือนตัว เจ็ด Pro นะที่ที่เคยได้ใช้มาแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกถ้าไม่อยากจะไปซื้อตัว เจ็ด Pro ที่ราคาค่อนข้างสูง ตัวนี้ก็จบ แล้วก็ถ้าเด็กๆใช้ผมว่าก็ค่อนข้างที่จะดีประหยัดเงินผู้ปกครองด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นไม้ที่ให้คุณภาพของไม้ feeling ความนุ่มของการตีเนี่ยก็พอมีพอสมควรแล้วก็เวลาตบเยอะๆที่ผมบอกไปมันตบไม่ไม่ค่อยแรงไง แล้วพอผมตบแบบว่าซ้ำๆเยอะๆก็ไม่ได้แบบมีแรงสะเทือนมาถึงแขนเท่าไหร่ไม่ได้รู้สึกว่า มันเจ็บหรือว่ามันมีความรู้สึกหน่วงแขนมันก็ได้เรื่อยๆนะครับผู้ปกครองจะหาไม้ให้เด็กใช้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่น่าสนใจกลับมาที่พวกผู้เล่นธรรมดานะครับมันได้ไม้ที่ ให้ความรู้สึกแบบนี้คือชนกับตัวท็อปราคาสูงๆได้สบายเลยภายในงบประมาณไม่เกิน สองพัน เนี่ย ตัวไหนจะมาสู้ตัวนี้ได้นี้ พูดยากเลยอะมี T-Rex แปดร้อย ของ หนึ่งร้อย ที่ว่าใช้ได้แต่ว่าสีสันตัวของ หนึ่งร้อย อาจจะดูแบบเด็กๆไปหน่อยมันมีตัวภาพการ์ตูนมีอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี้ยมันดูแบบจริงจังขึงขังมากกว่าถ้าใครที่แบบว่าสนใจในเรื่องของภาพลักษณ์เนี่ย ก็จะตอบโจทย์กว่านะฮะใครที่ที่ไม่ได้ต้องการเรื่องของเกมบุกที่ power มากเท่าไหร่แต่ว่าอยากได้ไม้สบายๆ control ดีๆก็เป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็เป็นไม้ที่ ใน choice ในโจทย์ สองพัน ไม่น่าจะมีตัวไหนมาสู้ตัวนี้ได้นะครับแค่นี้แล้วกันสำหรับไม้ตัวนี้พูดแล้วก็อยากจะให้ไปลองเองด้วยนะครับเพราะว่าในงบประมาณเท่านี้ไม่ได้เป็นไม้ที่ซื้อยากเท่าไหร่เข้าถึงได้กับทุกคนเลยนะครับใครที่สนใจไม้ตัวนี้นะครับสามารถติดต่อ Felet Thailand ไปได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่สนใจสะดวกซื้อผ่าน Shopee เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะไม่ได้มีแค่ Felet Thailand เท่านั้นที่ขายไม้ตัวนี้ร้านค้าตัวแทนทั่วประเทศยังมีจำหน่ายนะครับลองทักไปถามได้เดี๋ยวผมจะแปะร้านไว้ให้ข้างล่างแล้วกันเผื่อที่จะช่วยๆกันขายนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอลากันไปเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับและสวัสดีครับ